สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคน วันนี้กลับมาพบกับครูพลอยอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูพลอยก็มากับเนื้อหาเรื่องใหม่ก็คือ สร้างสรรค์งานประดิษฐ์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหากันเลยว่า เป้าหมายการเรียนรู้ในเรื่องนี้เราจะต้องรู้เกี่ยวกับอะไรบ้างหนึ่งก็คือนักเรียนจะต้องรู้เกี่ยวกับความหมายและความสำคัญของงานประดิษฐ์ค่ะสองก็คือนักเรียนจะต้องรู้ประโยชน์ของงานประดิษฐ์นะคะสามก็คือนักเรียนจะต้องรู้จักวัสดุและอุปกรณ์หรือเครื่องมือที่ใช้ในงานประดิษฐ์นะคะสี่ก็คือข้อคำนึงในการทำงานประดิษฐ์นั่นเองค่ะห้าก็คือขั้นตอนหรือกระบวนการในการทำงานประดิษฐ์นะคะและหกก็คือตัวอย่างของงานประดิษฐ์นะคะวันนี้ครูพลอยก็จะพานักเรียนมาเรียนเรื่องสร้างสรรค์งานประดิษฐ์อย่างเต็มที่เลยนะคะเนื้อหาที่หนึ่งก็คือเรื่องของความหมายและความสำคัญของงานประดิษฐ์นะคะเขาให้ความหมายไว้ว่าการนำวัสดุเหลือใช้ที่ได้จากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นใบตองหรือเมล็ดพืชหรือวัสดุที่ได้จากการสังเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นกระดาษหรือพลาสติกมาออกแบบสร้างสรรค์และประดิษฐ์เป็นของเล่นของใช้หรือของตกแต่ง ตามความต้องการของผู้ประดิษฐ์เลยนะคะ สมมตินักเรียนมีขวดน้ำเหลือที่บ้านนักเรียนต้องการที่จะประดิษฐ์เป็นกระถางต้นไม้อันนี้นักเรียนก็สามารถประดิษฐ์ได้เช่นเดียวกันนะคะอันนี้เขาถึงเรียกว่าการประดิษฐ์นะคะต่อไปการประดิษฐ์มีความสำคัญอยู่สามข้อหลักๆก็คือ หนึ่ง การประดิษฐ์เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ของชีวิตประจำวันคนไทยมานานแล้วนะคะสมัยแต่ก่อนเนี่ยงานประดิษฐ์เนี่ยเขาก็จะประดิษฐ์เป็นกระทงเอ่ยบายสีเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยเนาะนักเรียนก็จะได้คุ้นเคยกับการประดิษฐ์ที่มาจากธรรมชาติก่อนวัสดุที่มาจากธรรมชาติก่อนนะคะและพอในยุคปัจจุบันเราก็จะเป็นวัสดุจากสังเคราะห์เช่นไม่ว่าจะเป็นกระดาษหรือพลาสติกอย่างนี้นี่เองนะคะต่อไปความสำคัญข้อที่สองก็คือฝึกทักษะความคิดสร้างสรรค์นะคะที่จะประดิษฐ์ชิ้นงานออกมาและทำให้เราเกิดความภาคภูมิใจที่เราประดิษฐ์ชิ้นงานออกมาสำเร็จรุ่ล่วงเนาะต่อไปความสำคัญข้อที่สามก็คือเป็นช่องทางในการสร้างรายได้ให้กับครอบครัวนะคะสมมุติว่าเราประดิษฐ์ผลงานได้เก่งแล้วอย่างเงี้ยแล้วคุณภาพของงานเราก็ดีอย่างเงี้ยเราก็สามารถนำงานชิ้นนั้นไปขายได้นะคะ ต่อไปนะคะเราก็มารู้เกี่ยวกับประโยชน์ของงานประดิษฐ์นะคะประโยชน์ที่หนึ่งก็คือช่วยให้ผู้ประดิษฐ์เนี่ยเกิดความเพลิดเพลินรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เช่นเวลานักเรียนอยากจะประดิษฐ์สิ่งของเช่นพับกระดาษอย่างเงี้ยเนาะนักเรียนก็เกิดความเพลิดเพลินในการทำแล้วก็นักเรียนรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ดีกว่าเอาเวลาไปเสียกับการเล่นมือถืออย่างเงี้ยนะคะ สองนะคะฝึกให้นักเรียนมีนิสัยที่เป็นช่างสังเกตแล้วก็ละเอียดรอบคอบแล้วก็มีความอดทนอย่างเช่นเวลาเราประดิษฐ์อะไรที่มันละเอียดอ่อนอย่างเงี้ยเนาะเราก็จะได้สังเกตความละเอียดตรงนั้นไปแล้วก็ฝึกความละเอียดรอบคอบแล้วก็เวลาทำงานประดิษฐ์ที่มันยากๆอย่างเงี้ย เราจะใช้ความพยายามใช้ความอดทนเนาะจนกว่างานประดิษฐ์นั้นจะสำเร็จอย่างเงี้ยนะคะ ก็ฝึกได้หลาย ๆ อย่างเนาะประโยชน์ข้อที่สามก็คือทำให้เราเกิดความคิดสร้างสรรค์ใหม่ ๆ นะคะ ประโยชน์ข้อที่สี่ก็คือเกิดความภาคภูมิใจในตนเอง ประโยชน์ข้อที่ห้าก็คือทำให้เราเนี่ยรู้จักนำวัสดุมาใช้ได้อย่างคุ้มค่านะคะ เช่น ขวดน้ำที่ดื่มน้ำหมดแล้วก็เอามาทำงานประดิษฐ์ได้ หรือกระดาษที่เราใช้ไปแล้วหน่อยนึงก็ยังเหลือเราก็ทำงานประดิษฐ์ได้อย่างนี้นะคะ ต่อไปข้อที่หกก็คือช่วยให้เราเนี่ยประหยัดทรัพยากรธรรมชาตินะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าของบางอย่างเนี่ยมันสามารถประดิษฐ์ขึ้นมาทดแทนได้ เราก็จะได้ใช้สิ่งที่เราประดิษฐ์ขึ้นมาทดแทนเนี่ยใช้ดีกว่าเราไปซื้อ แล้วก็ไปเบียดเบียนทรัพยากรธรรมชาติเนาะต่อไปข้อสุดท้ายก็คือช่วยให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายในครอบครัว แล้วก็สร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้นะคะ อันนี้คือประโยชน์ของงานประดิษฐ์เนาะเราไปดูต่อนะคะ ต่อไปเรามาดูเกี่ยวกับวัสดุที่ใช้ในงานประดิษฐ์นะคะ ก็จะแยกเป็นสองประเภทก็คือวัสดุธรรมชาติกับวัสดุสังเคราะห์ วัสดุธรรมชาติให้ความหมายก็คือมันเกิดขึ้นตามธรรมชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบไม้ใบตองก้อนหินดินเหนียวอะไรพวกนี้เนาะเปลือกหอยอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปวัสดุสังเคราะห์ก็คือวัสดุที่มนุษย์หรือคนเราสร้างขึ้นมาสังเคราะห์ขึ้นมาประดิษฐ์ขึ้นมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระดาษพลาสติกผ้าหรือลูกปัดอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปเรามาดูหลักการเลือกใช้วัสดุในการทำงานประดิษฐ์นะคะหนึ่งก็คือเราจะต้องรู้จักเลือกใช้วัสดุที่เหมาะสมกับชนิดของงาน เช่น ถ้าเราอยากจะประดิษฐ์เป็น อยากจะประดิษฐ์เป็น กระเป๋าผ้าอย่างเงี้ยเราก็ต้องใช้วัสดุประเภทผ้าเนาะต่อไปข้อที่สองหลักการข้อที่สองก็คือนักเรียนจะต้องหาวัสดุที่มันหาง่ายที่มันมีอยู่ในท้องถิ่นหรือมันมีใกล้ตัวอย่าไปหาอะไรที่มันหายากนะคะ ข้อที่สามก็คือใช้วัสดุที่ปลอดภัยไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้ใช้นะคะ และข้อที่สี่ก็คือใช้วัสดุที่มีความแข็งแรงคงทนนะคะ จะได้ปลอดภัยนะคะสำหรับเนื้อหาของวัสดุที่ใช้ในงานประดิษฐ์ก็มีเท่านี้นะคะ ต่อไปเรามาดูเกี่ยวกับอุปกรณ์และเครื่องมือที่ใช้ในงานประดิษฐ์นะคะ อุปกรณ์ที่หนึ่งก็คือเกี่ยวกับการใช้วัดไม่ว่าจะเป็นไม้บรรทัด ไม้ครึ่งวงกลมและวงเวียนนะคะ วงเวียนเนี่ยเขาจะเอาไว้วาดเป็นวงกลมนะคะ ต่อไปเครื่องมือที่ใช้ในการตัดก็จะเกี่ยวกับกรรไกรและมีดคัตเตอร์นั่นเองนะคะ เครื่องมือที่ใช้ในการตกแต่งไม่ว่าจะเป็นสีไม้ สีเทียน สีน้ำอย่างนี้นะคะ ต่อไปเครื่องมือที่ใช้เจาะไม่ว่าจะเป็นเหล็กแหลม ตะปู หัวแร้งเนาะเครื่องมือที่ใช้เจาะเนี่ยนักเรียนต้องระวังเวลาใช้ในงานประดิษฐ์นะคะ เพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายได้เนาะ ต่อไปเครื่องมือที่ใช้ติดไม่ว่าจะเป็นกาวหรือเทปกาวหรือปืนกาว อันนี้ก็ใช้ติดได้เหมือนกัน สิ่งที่ต้องระวังก็คือปืนกาวนะคะ ต่อไปเครื่องมือที่ใช้ในการออกแบบไม่ว่าจะเป็นดินสอยางลบหรือสมุดนะคะ ก่อนที่เราจะประดิษฐ์เราต้องรู้จักการออกแบบก่อนเนาะ เพื่อให้เวลาเราออกแบบเราเห็นภาพแล้วเราก็สามารถประดิษฐ์ได้ตามที่เราออกแบบนะคะ ต่อไป เรามาดูเนื้อหาเกี่ยวกับข้อคำนึงถึงในการทำงานประดิษฐ์นะคะหนึ่งเนี่ยเราจะต้องเลือกวัสดุหรือเศษวัสดุที่หาง่ายในท้องถิ่นไม่ควรซื้อวัสดุที่มีราคาแพงเกินไปเนาะแล้วก็ควรจะคำนึงถึงการประหยัดในการทำงานนะคะอันนี้คือข้อคำนึงถึงข้อที่หนึ่งเนาะข้อที่สองก็คือพิจารณาและเลือกประดิษฐ์สิ่งที่สามารถใช้ประโยชน์ได้จริงๆนะคะข้อที่สามก็คือเลือกใช้อุปกรณ์และเครื่องมือที่เหมาะสมกับงานแล้วก็ใช้ด้วยความระมัดระวังนะคะและข้อที่สี่ก็คือเมื่อใช้งานเครื่องมือเสร็จแล้วเนี่ยควรจะทำความสะอาดแล้วก็เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยและหากเมื่อเราใช้งานเสร็จแล้วเราพบอุปกรณ์หรือเครื่องมือที่มันชำรุดเราก็ควรจะซ่อมแซมทันทีนะคะต่อไปเราไปดูเนื้อหาเกี่ยวกับขั้นตอนหรือกระบวนการในการทำงานประดิษฐ์กันนะคะขั้นตอนที่หนึ่งนะคะก่อนที่จะทำงานประดิษฐ์เราต้องมีขั้นตอนนี้ก็คือสำรวจความต้องการนะคะว่าเราอยากประดิษฐ์อะไรเราก็สำรวจก่อนว่าสมมติวันนี้เราอยากทำ กระปุกออมสินจากขวดน้ำเราก็สำรวจความต้องการเสร็จแล้วเราก็ศึกษาวิธีการทำแล้วก็วางแผนการทำงานนะคะสองเมื่อเรารู้แล้วเราก็ต้องออกแบบผลงานอย่างเช่นเราอาจจะวาดภาพร่างภาพออกมาก่อนว่าเราจะให้มันหน้าตาเป็นยังไงสีมันเป็นยังไงเนาะแล้วก็เราต้องมากำหนดว่าวัสดุที่เราจะใช้และอุปกรณ์ที่เราจะใช้จะต้องใช้อะไรบ้างแล้วก็จัดลำดับขั้นตอนในการทำงานว่าจะต้องเริ่มอันไหนก่อนอันไหนที่หลังอันไหนมาหลังมาหน้านะคะต้องทำเป็นลำดับขั้นตอนเนาะต่อไปข้อที่สามก็คือ เมื่อเรากำหนดทุกอย่างแล้วเราก็จัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้ให้เหมาะสมกับงานที่เราจะทำนะคะ ข้อที่สี่ก็คือเราก็ลงมือพอเราได้ทุกอย่างเสร็จเราก็ลงมือประดิษฐ์ประดิษฐ์ผลงานของเราตามที่เราออกแบบแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามนะคะและข้อที่ห้าก็คือเมื่อเราทำเสร็จแล้วได้เป็นชิ้นงานมาแล้วเราอย่าลืมประเมินผลงานว่ามันอยู่ในสภาพที่ดีหรือยังพอใจหรือยังมีคุณภาพหรือยังถ้ามันยังไม่ดีมันจะต้องปรับปรุงตรงไหนเราก็ปรับปรุงแก้ไขให้เรียบร้อยนะคะและข้อสุดท้ายก็คือเมื่อเสร็จทุกอย่างแล้วต้องจัดเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะคะอันนี้ก็คือขั้นตอนกระบวนการในการทำงานประดิษฐ์นะคะต่อไป เรามาดูตัวอย่างงานประดิษฐ์ที่เกิดจากวัสดุชนิดต่างๆนะคะอันดับแรกกระดาษสีก็สามารถประดิษฐ์เป็นกระดาษดอกไม้กระดาษได้เนาะต่อไปขวดแก้วก็เอามาทำแจกันดอกไม้ได้ขวดน้ำเอามาทำกระถางดอกไม้ได้กระป๋องทำที่ใส่ดินสอเศษผ้าทำกระเป๋าสตางค์ดินเหนียวเอามาทำเป็นเครื่องปั้นดินเผาเปลือกหอยเอามาทำเป็นโมบายใบตองเอามาทำเป็นกระทงหรือบายสีอย่างนี้นะคะอันนี้ก็คือตัวอย่างในงานประดิษฐ์ที่เกิดจากวัสดุประเภทต่างๆเนาะ ต่อไปนะคะเรามาดูตัวอย่างของชิ้นงานประดิษฐ์นี่อันที่หนึ่งก็คือกระถางดอกไม้จากขวดน้ำอันที่สองก็คือที่คั่นกระดาษจากการพับเป็นรูปสัตว์ต่างๆนะคะต่อไปกรอบรูปจากกระดุมนี่ต่อไปคือโคมไฟจากไม้ไอศครีมต่อไปคือดอกไม้จากกระดาษและอันสุดท้ายคือพวงกุญแจลูกปัดอย่างเงี้ยนะคะตัวอย่างสำหรับวันนี้ครูพลอยก็นำมาเพียงเท่านี้นะคะต่อไป ให้นักเรียนไปทบทวนความรู้ความเข้าใจกันหน่อยนะคะ ให้นักเรียนทำใบงานทั้งหมด สาม หน้านะคะ ค่อยๆทำนะคะ เนื้อหามีที่คุณครูอธิบายไปหมดแล้ว นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูหรือกอกลับไปดูถอยหลังกลับไปดูได้นะคะ ค่อยๆเขียนค่อยๆทำเนาะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วอย่าลืมระบายสีตกแต่งให้สวยงาม แล้วก็ถ่ายรูปลงกลุ่มอัลบั้มส่งงานวิชาการงานอาชีพในห้องเรียนของตัวเองนะคะสำหรับครูพลอยก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย